เอ้าคือบอกให้ขอสามเพิ่นว่าเพิ่นขอแค่สอง ธูปก็ไหม้ให้สองตัวยังอยู่ซ้ำนี่ธูปบ่ไหม้บ่เห็นตัวที่สามเขาเลยเอาไปเลย
อ๋อ โอ้ เอา
ก็เลยว่าเออเอาดวงเจ้ามีส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดป่าปัญญาทโลนะคะอยู่กันทรวิชัย แต่ก่อนนี่ก็จะเป็นไอ้กุ้มข้าวกองข้าวเนาะเอาข้าวมาถวายเพิ่นสองรอบเนาะแล้วก็ถ้าเพิ่นก็แจกจ่ายชาวบ้านให้เอาพันธุ์ข้าวเปลือกนี่ไปเป็นพันธุ์ทำไร่ทำนาเขาเจ้าน้ำท่วมเขาเจ้าน่ะนะเขาเจ้าบ่มีพันธุ์ข้าวปลูกเนาะปู่เพิ่นก็เลยได้ช่วยเหลือพวกเจ๊แดงกับเดือนสกาวก็เลยเอาข้าวมาถวายปู่สองรอบเนาะเพิ่นก็ได้แจกจ่ายชาวบ้านไปมื้อนี้เจ๊แดงมากับเดือนสกาว มากราบไหว้ครูบาอาจารย์ค่ะเนาะเจ๊แดงก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งมาฮอดก่อนเที่ยงค่ะเพิ่นก็ได้ฉันข้าวไปก่อนแล้วฮะเบิ่งหยังทุเรียนก็กินอิ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม
ทุเรียนวัสยา
ปู่เพิ่นเอาทุเรียนมาแต่ใต้เพิ่นไปใต้มาป๊าดทุเรียนรถหนึ่งพุ่นบ่
เพิ่นมีวิธี
ฮะเอามันหยังปู่
อยากให้เฮาสุกเป็นบ่เฮากับนี่เอากระดาษไว้จังซี่เด้อนี่เด้อ
ค่ะ
นี่ตั้งจังซี่เด้อนี่
กระดาษ
เอาเลข
มันสิสุกหมดมันเนาะ
เคล็ดลับ
สุกฮอดใจเด้กินทุเรียนเฮาน่ะสุกมันสิสุกจังซี่ละนี่ละ
นี่ละเอา
นั่นเห็นว่า
เนี่ยพร้อมมานี่เอา
นั่นล่ะ
อันนี้มัน
ด้วยนี่จักโลปูหาโล
มันเป็นกลยุทธ์ของเพิ่นตัว
แบบเลยแบบเลยแบบ
มีเลขคือมีเลขพร้อม
มันเป็นกลยุทธ์
มาแต่ไสล่ะ
เอามาแต่ไสนี่ฮะ
ล่างมันจะใส่ละบัดนี้
จักละเด้อบาดนี้ว่าสิเอามาห้องให้เดือนสกาวกับแม่แดงเบิ่งซั่นนี่
ว่าแม่นเพิ่นสิให้โชคเฮาบ่ปู่
เวลาไปฮอดบ้านแล้วอัน
ใส่ล่าง
ให้ตั้งจังซี่ไว้ตั้งไว้ตั้งไว้นะตั้งไว้
มันบังเอิญเด้เนาะ
สี่หน่วยเนาะสี่หน่วย
บ่แม่นเพิ่งแต้มนี่เนาะปู่เนาะ
บ่บ่บ่
ไอ้สิบ่แต้มเอาเดี๋ยวนี้ก็
โอ้ยก็ว่ามันอยู่นี่เนาะก็เอามาวางให้เบิ่ง
โอ้ยบังเอิญแท้
มันก็สิบังเอิญโพด
แต่เพิ่นก็จุดธูปไปแล้วเพิ่นก็ได้80
วางไว้จังซี่ล่ะนี่เด้อไปฮอดอันนี้ให้กินมื้อมื้อ
ค่ะค่ะมีลังอยู่ค่ะพระอาจารย์มีลังหลายอยู่อันนี้เอาหยังแต้มหัวมัน
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้นขมิ้นภาคใต้เนาะ
มันสิเฮ็ดให้สุกเร็ว
จากชุมพร
ทุเรียน
เพิ่นกินอยู่เป็นถาดอยู่เพิ่นว่า
เจ๊แดงกินไปแล้วสี่ห้าผู้
เบียร์สวัสดีครับก่อนเบียร์สวัสดีครับก่อนลูก
เต็มกันละมั่งนี่เต็มซ้ำนี่
เอาพอดีเลยเนาะ
กินเบิดละ
เท่าไหร่วะ
ได้แปด
เหลือเท่านี้ล่ะกินบ่เบิดค่ะกินบ่เบิดนั่นอิ่มก่อน
เอาไว้ไหน
นี่ดิ
โอ้ติ
60
ป๊าด
นี่ดิ
80 76 76ก็ซื้อไว้ละเด้อ
นั่น
80ให้ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ว เอาผู้ใดมักก็ตามเนาะ จังได๋จังบังเอิญ มื้อเช้าเนาะ บังเอิญอีหลี
แต่กล่าวว่าก็สิบังเอิญโพดเว้ย
แต่ว่าก็เหลียวเห็นอยู่ เหลียวเห็นแตะมาอยู่
จังได๋เด้อล่ะ
เนาะ
บ่คิดว่ามันสิมีอันตัวแดงๆ อยู่นี่หว่า
บังเอิญเนาะปู่เนาะ บังเอิญอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นเจตนา
ความบังเอิญเนาะ ความบังเอิญ
ท่านได้ซื้อพร้อม
สี่หน่วยบ่
สี่หน่วยติ 480 ติ
476
476 ติ เออ เอา
80 นี่ล่างเด้อค่ะ
บ่
เออ ล่าง ล่าง
โอ้ย สิหลายตัวเลยเถาะ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวสิพาไปกินทุเรียนชุมพรอีก
ค่ะ
เออ
มื้อเช้านี่
มาหาปู่นะคะ มาเล่นนำปู่ ปู่เอาทุเรียนมา
มีวัดอยู่พุ้น มันเป็นวัด
ว่าสิจุดธูป แต่ว่ามีคนจุดไปแล้วเนาะปู่
เทวดาเพิ่นให้แล้ว
เนาะ แม่นอยู่ดอก เอ้า
เทวดาเพิ่นให้แล้ว
อันที่เพิ่นจุดธูปมื้อเช้านี่ว่าจั่งใดก็ปู่
อัน โอ้ เพิ่นมาขอซั่นดอก อันเพิ่นจุดขอ คือว่าเอาสามตัว เพิ่นได้สองตัว ไปฮอดสองตัว มันก็เลยหยุดกึกโลด เหลือใหม่ให้สองตัว เพิ่นอธิษฐานเอาส่ำนั้น ก็เลยได้ส่ำนั้น
ก็เลยได้ 80 มันก็เลยมาตรงกับเลขในกะลังติ
นี่ก็บ่ได้เหตุบังเอิญดอก ที่ดึงลังมาก็เลยเห็นซื่อๆ ดอก
ค่ะ เอา นะฮะท่านผู้ชม
โอ้
ใครอยากกินทุเรียนก็ ทุเรียนก็มากินนำแม่แดงเด้อบาดนี้
ปู่เพิ่นมาเล่นนำปู่เพิ่น
ค่ะ
มาเล่นนั่นทุเรียนเนาะ
เออ
ปู่เพิ่นเอิ้นมา ไปเบิ่งทุเรียนค่ะท่านผู้ชม เบิ่งทุเรียนก่อน ยังมาเอาเบิ่งของดีนำเพิ่น ปู่ที่เพิ่นนั่นได้ปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ป๊าด ป๊าด เฮ็ดได้สิกินเบิดค่ะ พระอาจารย์
เดี๋ยวสิไปถวายครูบาอาจารย์
โอ้ โอ้ แม่นเนาะ
ถวายนำวัดละห้าหน่วย วัดละสองหน่วย วัดน้อยก็ได้ เอาบุญนำ
ถวาย เพิ่นจะไปถวายวัดค่ะ แม่ออกกินไปรถหนึ่งแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออ รถหนึ่ง
รถหนึ่งเบิดแล้ว เอามาจากชุมพร อันชุมพรวัดครูบาอาจารย์เพิ่นมีวัดมีทุเรียนเนาะ ก็เลยได้มาหลาย เวสสุวรรณเบิดบ่ปู่
ยังบ่หลายเด้แม่
บ่
ยังบ่หลาย สิงหาเฮาก็สิได้ระดมสร้าง
ส่วนมากเขาเจ้าก็สิอยากได้อันนั้น บ่ใส่ไม้
มาเรื่อยๆ อยู่
นี่ค่ะท่านผู้ชม ใส่ไม้นี่เนาะ เขาเจ้าบ่อยาก เขาเจ้าอยากได้แบบแขวนไหม
แบบตั้งหน้ารถ แบบแขวนคอ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ใหม่ นี่แบบตั้งหน้ารถนี่ ท่านได้บรรจุ
ตั้งหน้ารถ
เออ
ท่านได้บรรจุผง นี่บรรจุผงลงนี่บ่ครับปู่
เอาผงลง
ลงในฮูนี่แม่นบ่
เออ 999 แล้ว
ฮะ
999 นี่รูปหล่อหลวงตาบัวเราเสร็จแล้วเด้ เฮาสิรอ 14 สิงหาเด้อ
14 สิงหา
เดี๋ยวสิพาเฮ็ดประปาของไอ้หล่อเพิ่น
ของหลวงตามหาบัว
80,000 เขาขอ 85,000 ปี เพราะว่าทองแพง ทองคำขึ้น
โอ้
ขอไปใส่ปู่
บ่ เฮาตะขาหล่อมัน
โอ้ ค่าหล่อ
นี่ หล่อเหมือนกับเฮาหล่อหลวงปู่มั่นเฮานี่นะ ตอนเฮา
นี่นะเนาะ
เออ รูปหล่อเหมือน
ซ้ำกันอยู่กับปู่สิ
แม่น หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสน หลวงปู่บัว หลวงปู่เสา
เอาสิหล่อหลวงปู่ได้ก็บัดนี้
หลวงตาบ้านตาด
หลวงตามหาบัวเนาะ รูปหล่อ สิเอามาตั้งไว้นี่บ่ปู่
สิเอามาไว้นี่
องค์ส่ำนี่บ่
ส่ำกัน
เท่าใดเกาะ 80,000
85,000
85,000 สีทองคือกันนี่บ่
เป็นสำริด
เป็นทองสำริด
เป็นสำริดผสม
85,000
มีทองคำ เฮามีทองคำอยู่นี่ เฮาเดียวผสมนำ
โอ้ โลงเก่าบ่ ว่าทองปลอมนี่หล่อได้บ่เด้อ
บ่ ทองมันบ่ละลาย ทองปลอม
ทองปลอมนี่หล่อได้บ่นะ
แม่แดงบ่แม่นปลอมดอก
ปลอม ปลอม ปลอม
ปลอมนี่นี่ ซื้อมา 1,700 ซื้อนำมัน
ใช่
นี่อะไรก่อน
ซื้อนำดาราเพิ่นรีวิวขาย
สิงหา
สิงหา
ในพรรษาวันเกิดอาจารย์พอดี ทุกปีลูกศิษย์สิมา
สิงหาติ
เออ ปีนี้ก็สิ
ออกพรรษาแล้ว
ทั้งเดือนในพรรษากลาง เข้าพรรษาได้บึด
อ๋อ กลางพรรษา
แม่น สิพาหล่อทั้งเนินคือเก่านั่นล่ะ เออ จัดพิธีหล่อ 85,000 ซอยกันเด้อ คนละ 5 บาท 10 บาท เออ อันนี้เดี๋ยวให้ไปอัดกรอบก่อน สิให้แม่ จังสิให้เดือนกับแม่แดงโพสต์อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เออ คนก็ถามมาหลายอยู่ อาจารย์
เขาเจ้าอยากได้ใส่คอน่ะ ท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยวสิใจเบิ่ง
แต่ว่านี่ตั้งรถเนาะ
ตั้งรถแล้วมันดีแล้ว ลุงก็ตั้งรถ
นี่งาม ตั้งรถ
แต่ของแม่ได้อันยาวจังซี่แหละ
นี่แหละ
ไปแขวนไว้
เออ
ไปแขวนไว้
เอาไหม
คิดว่าสิไปวางไว้อันหน้าหิ้งพระนำอยู่
แต่ว่าหิ้งพระเฮือนอยู่เฮือนล่ะ
บ่ได้วาง
เฮาไปงานเฮาก็ถือไปนำ
หิ้งพระเต็มห้านพระน้อย
แม่แดงอยู่ทางพุ้นมีบ่ แฟนคลับทางชุมพรชุมหยัง เฮาไปเฮาก็จังไปพุ้น ไปทำบุญทางพุ้นนำ ค่ะ นะ ไปต่างไปเที่ยว เออ
ไปก็เจ้าเห็นเฮานำเนาะ เปิดตัว
ไปทั่ว มีวัดป่าอยู่พุ้นเด้ เฮาไปเฮ็ดวัดป่า
เฮาไปเปิดตัวเฮานำพุ้นนำ
บรรยากาศเขาเจ้าดีดี เพิ่นแฮ่งบ่มีนาเด้ บ่มีนาคือเฮา
คันผู้ใดอยากได้ก็ยังสนใจอยู่เนาะปู่
สั่งได้ สั่งได้
สั่ง
สั่งได้
ก็มาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าอาจารย์ก็สิรวมอีกทีหนึ่ง รวมใหญ่ก็คือวันที่ 14 15 สิงหา เป็นต้นผ้าป่า ผู้ใดได้บูชาก็คือส่ำได้หล่อหลวงปู่บัวเฮา
เอาผ่านเจ๊แดง เจ๊แดงเอารายชื่อให้ปู่ส่งดีกว่าเนาะ ผู้ใดอยากได้สนใจทักมา
เดี๋ยวจะเฮ็ดห้อยคอให้ เดี๋ยวจะสั่งกรอบมา
ตัวนี้บ่ห้อยคอนะ
ห้อยคอ
มันบ่ใหญ่โพดบ่ปู่
บ่ได้แม่แดง
อันผู้ใหญ่ก็มีอยู่เด้ ปู่ก็เจ้าเป็นผู้ใส่
เออ เพิ่นมักอยู่ มีคนถามมาหลายแล้ว อาจารย์ก็คิดอยู่ เออ คิดอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลา
เจ๊แดงว่าถ้าห้อยคอ
ดูแลงานก่อสร้าง
ตัวนี้มันสิใหญ่โพดเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ค่อยมีเวลา ก็เลย
เอาตั้งไว้หิ้งพระเนาะ นี่ตั้งไว้หิ้งพระกับหน้ารถก็ได้ ผู้ใดว่ามีหน้ารถ
ก็มี
ตั้ง
หน้ารถเลขออกเอ้ย ติดรอบเหมือนมันจากคุณให้ติดไป
ตั้งไว้โต๊ะพระหมู่ก็ได้
เนี่ยตกใส่รถพอดีออก 19
ยังตกใส่รถมุบบึบวันใหม่
ผู้ได้ไปอยู่มั้ง ผู้ได้ไปอยู่มั้ง
ไปอยู่
ไปแล้วเอาออกก่อน
งวด
ออกก่อนนั่นแหละ
งวดนั้นออก 19 ก็พากันถืกอยู่ค่ะ
ไปนั่นละบัดนี้มันตกใส่รถ
โชคเนาะ
ก็เรียกว่าเลขมันออกอยู่รถเท่าอีกแหละ สายฟ้าหั่นดอก
ของหมู่นี้มันบุญไผบุญมัน
แม่น
นะ แม่นได้ยินอยู่นำกันก็
จ้ะ
เป็นอีกจังหนึ่ง
มื้อคืนนี้
บ่ได้
มื้อคืนนี้ฝันหยังบ่ เขาว่ามันเหลืออยู่ มันมี 28 หลัง เขาว่า เรียกว่าหนูไปอยู่ดอก มีแต่คนตาย หนูว่าหนูบ่ไป จะเอาไว้ให้แล้วเพิ่นว่า 28 มันสิบ่ออก
ไปบ่ได้แล้ว แม่แดงกับเดือนนี้ไปบ่ได้ อาจารย์พาสร้างบารมีอยู่ นี่เดี๋ยวเมษานี่พระใหญ่ก็สิแล้วแล้ว เนื้อเพิ่นแล้วแล้วนะ ก็สิได้พาไปสร้างบารมีอีกนะ แต่ตอนนี้สิฝากข่าวบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งคือ หล่อองค์รูปเหมือนทองสำริดหลวงตาบัวญาณสัมปันโนเนาะ
ค่ะ
คนก็สิรู้จักหลายอยู่ดอก
ค่ะ
นะ เฮาสิเอาประดิษฐานไว้คือหลวงปู่มั่นเฮียง
ค่ะ
ต่อไปเนาะ
ค่ะ
ฝากแน่ ฝากบูชาเจ้าเวสสุวรรณเฮา 999 แบบแขวนคอ
เอาตัวนี้ละสมทบ สมทบบ่
999
แขวนคอ
ฝากแม่แดงฝากเดือนนะ แล้วเฮาสิเอามาร่วมกันทอดเป็นผ้าป่า
ค่ะ
แล้วก็ทอดแล้วเฮาก็ค่าใช้จ่ายของการหล่อเนาะ
แขวนคอบ่ปู่ เอารุ่นนี้บ่ แขวนคอ
นี่ล่ะ
เสียเพิ่นบูชาเท่าใดล่ะ
มีรุ่นเดียว
เสียเพิ่นบูชาเท่าใด
คันแบบนี้ให้เพิ่นบูชา เฮ็ดบุญซา 99 ซา 999 ซา
999 เนาะค่ะ
ถือว่า
เอาเลขมงคล
ถือว่ารายชื่อก็เอามาเขียนใส่แผ่นทองหลอม
อ๋อ
เป็นรูปหล่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
ค่ะ ส่งชื่อที่อยู่ให้ปู่ส่งให้ ปู่ก็สิเอาที่ชื่อ
ก็ฝากแน่ ฝากแน่เด้อ
เอาชื่อนามสกุลใส่ลง
เขียนแผ่นทอง
เขียนแผ่นทอง
เป็นโลหะ อยู่นั่น อันนั้นน่ะก้อนทองมานั่น ไอ้สายฟ้านั่น ก้อนทองมา มื้อนี้สิเขียนของแม่แดงของเดือนสกาวก่อนเนาะ นี่ ก้อนทอง บัดนี้เฮาสิเขียนเด้บัดนี้
สงวนมันอยู่ได้ปู่
วางไว้ นี่
สงวนแบบมันเท่แล้วไหม
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่
เท่ปู่มันอยู่บ้าน
นี่
แบบนี้ล่ะ
นี่คือ 5 กิโล นี่ 5 กิโล 5 โลนี่
ที่เฮาไปรอน่ะเจ้
มีมาสองขีด
เนี่ย เฮาสิเขียนชื่อไว้นี่ ก้อนนี้เฮาสิหล่อจริงหมดเนาะ นี่บ่แม่น
คันก้อนใดสิหล่อเขียนชื่อลงนี่
คันแผ่นธรรมดานี่มันหล่อมันบ่ได้เนื้อ
ค่ะ
แต่นี่คือทองที่สำหรับสิหล่อจริง
ได้เนื้อ
เฮาเอาของจริงแม่น
ได้เนื้อเลยปู่
นี่ก็นี่
เขาหลอมมาแล้ว
หลอมแล้ว หลอมเป็นแท่งแล้ว คือทองสำหรับเทจริง คันเฮาเอาแบบแผ่นตลาดมาปุ๊บนี่ น้ำทองมันจะบ่มี เฮาใส่ของจริง
ทองสำริด
ทอง เขาสั่งหลอมมาพิเศษ
สำหรับหล่อพระ
แบบนี้แล้วอยู่เฮือน
ฝาก ไปถึงแฟนคลับเดือนกับแฟนคลับแม่แดงนะ 5 บาท 10 บาทก็ได้เด้อแม่แดง
ค่ะ ค่ะ
เออ สิได้เขียน
สำหรับผู้ทำบุญนำเนาะ
เขาเอิ้นดวงพิชัยสงครามนะ ถือว่าเฮาได้หล่อพระอรหันต์ หล่อพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นบุญหลายเด้ ผูกชะตาชีวิตให้ดีขึ้นพุ่นน่ะ
ค่ะ
ยิ่งเฮาได้เห็นเพิ่น แล้วเพิ่นเพิ่งมาละในยุคของเฮา
ค่ะ
อยากเฮ็ดเพิ่นเป็นที่ระลึก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้เนาะ เออ ส่วนรายได้ที่ได้มาจากแม่แดงกับเดือนก็เอามาสร้างซอยอาจารย์เอเนาะ งวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เออ สร้างซอยอาจารย์เอไปหลายหมื่นอยู่เด้นะ
ค่ะ
เออ ส่วนบัดนี้เฮาสิมานับหนึ่งเด้ บัดนี้เฮาสิมาหล่อหลวงตาบัวเฮาบัดนี้ เออ
ค่ะ
เออ หลวงตาบัวญาณสัมปันโน
ผู้ใดอยากทำบุญนำ 5 บาท 10 บาท 100 200
ได้หมด
แจ้งความประสงค์มาเนาะ
เออ
แจ้งความประสงค์ผ่านเจ๊แดง
เดี๋ยวสิเขียนให้มันเต็มละ เต็มก้อนใดก็พักไปอีกก้อนหนึ่งก็เขียนอีกนะ เออ อาจารย์ก็สวดให้ซุมื้อ โอ้ โซสิฮอด 2 เดือนกว่าอยู่เด้
ค่ะ
โชคมีหมาน
เนาะ
จุดธูปได้ 80 มื้อเช้าเพิ่นขอสองตัวเนาะ ก็ได้สองตัวอีหลี
ไปบอกว่าขอสามเนาะ
<laughs> ขอสองตัว พอได้สองตัวแล้วธูปหยุดเลยแม่นบ่
เอ้า คือบอกให้ขอสาม เพิ่นว่าเพิ่นขอแค่สอง ธูปก็ไหม้ ไหม้ให้สองตัว ยังอยู่ส่ำนี้ธูปบ่ไหม้ บ่เห็นตัวที่สามเขาเลยเอาไปเลย
อ๋อ โอ้ เอา
ก็เลยว่า เออ เอาดวงเจ้ามีส่ำนั้น เอาส่ำนั้นละ
ท่านผู้ชม รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน 80 กับบังเอิญเพิ่นปู่เอาไปนั่นเนาะ 8076 ค่ะ เอารวยๆ ผู้ใดต้องการความประสงค์ที่จะทำบุญนำ
ผู้ใดอยากทำบุญก็ร่วมมา ค่ะ เดี๋ยวถ้าเขามาหาแอดมินเฮา เฮาสิเก็บรายชื่อไว้ แล้วก็
ฮอดมื้อเฮาจั่งทอดผ้าป่านำกัน
แม่น
สิไลฟ์สดนำกัน
อีกรอบนึงก็สิแจ้งข่าวสารเรื่อยๆ ก็สิเว้าหลายๆ คลิปออกเนาะ
มื้อเฮาทอดผ้าป่า เฮาจั่งก่อนทอด เฮาจั่งมาอ่านรายชื่อเพิ่นอีกเทื่อนึงก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
ต่อยอด
เออ
แม่นค่ะ แม่น
เพิ่นสิได้เบิ่งเฮาไลฟ์สดแล้วอ่านชื่อเพิ่น
แม่น
เออ
มาไลฟ์สด
เออ มันสิเป็นต้นผ้าป่าใหญ่เด้เพิ่นนี่ นั่น
อ๋อ มาซอยกัน
เริ่มไปแต่พี้ล่ะนะ